สายตาเขาที่มองคุณเป็นยังไง ขออภัยเปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย อัศวินถือเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม สิบไม้คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะสองเหรียญคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุไฟนะคะ ใจเย็นใจดีนะคะ หนักแน่นมั่นคง ค่อยคิดค่อยทำละเอียดรอบคอบ เป็นคนที่มีความเรียบง่ายนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรทีละอย่าง ตัดสินใจทีละอย่าง ไม่ชอบที่จะทำอะไรแบบหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกันนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ถนัดนักในการที่จะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกัน เพราะเป็นคนที่คิดช้า เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะคะ เป็นคนที่เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง โฟกัสที่จะทำอะไรก็คือทำสิ่งนั้นให้เต็มที่นั่นเองนะคะ มีความเด็ดขาดนะคะ มีความกล้าตัดสินใจ มีความเป็นผู้นำ แม้จะมีความใจเย็นนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ทำอะไรช้า เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ แต่ว่าทุกการตัดสินใจ มีความมั่นใจ มีความมั่นคงในสิ่งที่จะทำนั้น เป็นคนที่ทฤษฎีอาจจะเป๊ะมาก ๆ ด้วยนะคะ พลังงานของคุณให้ความสำคัญกับการงานการเงินนะคะ ความสำเร็จในชีวิต ความมั่นคงในชีวิตมากกว่าความรักนะคะ ความรักจะมาลำดับถัดๆไปหลังจากที่ชีวิตมีความมั่นคง การเงินมีความมั่นคงแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณอยากรู้ใจเขานะคะว่าในสายตาของเขาที่มองคุณนั้นเขารู้สึกยังไงนะคะ เขาเป็นใคร ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณอยากรู้ใจเขาหน่อยนะคะ เขาคือใคร คุณมีใจให้ใคร คุณสนใจใครนะคะ ใครอยู่ในหัวใจของคุณในตอนนี้ ขอพลังงานของเขานะคะ เด็กถือไม้คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเจ็ดเหรียญคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ The Lover พลังงานของคนราศีเมถุนนะคะอัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกหกไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุน้ำนะคะ ราศีเมถุนนะคะ น่าจะมีความเป็นเด็กกว่า อายุน้อยกว่านะคะ หรือว่าประสบการณ์ชีวิตที่ได้พบเจอ น่าจะน้อยกว่าคุณนะคะ มีความน่ารัก มีความสดใส พูดเพราะ เอาอกเอาใจเก่ง ใจเย็น ค่อยคิดค่อยทำ เป็นคนที่ทำอะไรจะต้องมีแผนการ มีการวางแผน มีความคาดหวังนะคะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือเป็นคนที่ใจเย็นทั้งคู่ เป็นคนที่มีความอ่อนโยนทั้งคู่ คุณจะเป็นคนที่มีความเรียบง่าย แสดงออกถึงความรักไม่ค่อยเก่ง แต่คนคนนี้เป็นคนที่เอาอกเอาใจเก่งนะคะ ช่างพูดช่างคุย ช่างเจรจา ช่างสรรหาคำพูดดีๆ ที่จะพูดให้คนฟังรู้สึกดี รู้สึกสบายใจนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ก่อนจะทำก็คือคิดแล้วคิดอีกนั่นเองนะคะ หรือว่าเขามีความรู้สึกเหมือนกับรู้สึกดีกับใครสักคน มีคนที่อยู่ในใจ แต่ว่าพลังงานในตอนนี้ก็ 50-50 หรือว่ายังไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกหรือตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างยังไม่ได้ แต่พลังงานที่ขึ้นมามีคนที่อยู่ในใจ มีคนที่เขารอ หรือว่าอาจจะรอคอยความชัดเจน รอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าพลังงานที่ขึ้นมาชัดเจนนะคะ ว่ามีคนอยู่ในใจ แต่ว่ารอคอยเฝ้าคอยแล้วก็คาดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในสายตาของเขานะคะ ที่มองคุณเป็นยังไงนะคะ คนคนนี้นะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณเนาะ ในสายตาของเขาที่มองคุณเป็นคนยังไงนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนยังไง ขอไพ่บอกที เป็นคนที่อดทนนะคะ เป็นคนขยัน เป็นคนสู้ไม่ถอย เป็นคนที่ไม่ give up ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะคะ เป็นคนที่อดทนมากๆนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความมั่นคงในครอบครัว ครอบครัวมีความสุข ครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออก เป็นคนนิ่ง เป็นคนเงียบ เป็นคนที่ตั้งสติมีสมาธิในตัวเองด้วยนะคะ เพราะไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ ไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่นะคะ นิ่งๆเงียบๆเนาะ แต่ว่ามีความอดทน มีความพยายาม แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัว แต่ว่า10เหรียญเนาะ เป็นพลังงานไม่ใช่แค่ความโรแมนติก แต่หมายถึงครอบครัวที่มีความมั่นคงนะคะ ดูแล take care กันได้นะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ ความรัก ความอ่อนโยน ความจริงใจนะคะ ความอบอุ่นนะคะ พร้อมเป็นพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ติดบ้านด้วยนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกไปไหนสักเท่าไหร่ ถึงเวลาจะเป็นคนรักก็เป็นคนรักที่ดีมากๆนั่นเองนะคะ มาทั้งควีนถือถ้วยแล้วก็10เหรียญเนาะ มีความพยายาม มีความอดทนนะคะ รักครอบครัวเป็นคนรักที่ดีนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดมาก ไม่ค่อยพูดเยอะนะคะ ไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่นะคะ หรือไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่ แต่การแสดงออกก็พอรู้พอคาดเดาได้นั่นเองนะคะ 10ถ้วยนะคะ มาทั้ง 10 เหรียญแล้วก็ 10 ถ้วยเลยนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนรักที่ดีมากๆนะคะ มีทั้งความรับผิดชอบต่อตัวเอง แล้วก็มีทั้งความรับผิดชอบต่อคนรักความรักความสัมพันธ์ หรือว่าครอบครัวนั่นเอง มีความอบอุ่น มีความจริงใจนะคะ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ เป็น safe zone เป็นบ้านที่ปลอดภัย สามารถไว้ใจวางใจได้นั่นเองนะคะ คนที่คุณอยากรู้ความรู้สึกของเขานะคะ ตอนนี้เขาเองก็เหมือนรอคอยให้คุณชัดเจน หรือรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างจากคุณเช่นกัน ถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณมากๆนะคะ เขามีความคาดหวังในความรักจากคุณมากๆ หากว่าเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ เขาก็มีความสุขดีในความรักครั้งนี้มากๆ เพียงแต่บางครั้งสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณรู้สึก ปัญหาอุปสรรคที่คุณได้พบเจอ คุณอาจจะไม่ค่อยบอก ไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่ เขาก็มีความเป็นห่วงคุณนั่นเองนะคะ แต่หากว่ากำลังคบกำลังคุยกันนะคะ อยู่ในช่วงของการคิดการตัดสินใจที่จะชัดเจนนะคะ หรือว่าจะขยับสถานะเนาะ เขาก็มีคุณในหัวใจ คุณก็มีเขาในหัวใจ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องความรักสักเท่าไหร่ อยู่เองได้ อยู่เป็นโสดค่อนข้างนานนะคะ เวลาที่จะคบใครจะจริงจังกับใครค่อนข้างจะคิดแบบละเอียดรอบคอบมากๆนะคะ คิดถึงความเป็นไปได้ในระยะยาวด้วย ไม่ใช่แค่ความรู้สึกของวันนี้พรุ่งนี้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าได้รักแล้ว คุณก็พร้อมที่จะชัดเจน ไม่มีอะไรที่จะต้องปิดบังซ่อนเร้น หรือว่าจะต้องลังเลหัวใจ เพราะว่าความลังเลนะคะ อยู่ในขั้นตอนของก่อนที่คุณจะเปิดหัวใจให้แล้ว หรือว่าคุณจะรับเขาเข้ามาในหัวใจแล้วนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าคุณรับใครเข้ามาในหัวใจก็คือชัดเจนเต็มร้อยนั่นเอง ทุ่มให้เต็มร้อยเลยนะคะ เขาคือคนที่รอคอยความชัดเจน รอคอยความรักจากคุณ รักคุณมากๆ แต่ว่ารอคอยคุณอยู่นั่นเองนะคะ หรือว่ารอคอยความชัดเจนจากคุณ รอคอยการเป็นเจ้าของหัวใจ รอคอยที่จะพัฒนาไปอีก step หนึ่งนั่นเองนะคะ เขารักคุณที่คุณเป็นคุณเนาะ แล้วก็แทบจะไม่มีข้อเสียเลยนะคะ ในพลังงานของเขาที่มองมาถึงคุณเนาะ รักมากๆ ชื่นชมภูมิใจมากๆนะคะ อบอุ่นหัวใจมากๆที่มีคุณ เพียงแต่ว่าบางครั้งเขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกอะไร คุณคิดอะไร เพราะว่าคุณไม่ค่อยพูด คุณพูดน้อยมากๆนั่นเองนะคะ เรามาถามไพ่ Oracle กันนะคะว่าหากว่าเขาบอกอะไรกับคุณได้นะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมนะคะ สัก 5 ประโยคเนาะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คนที่รักคุณ คนที่รอคอยคุณเสมอนะคะ คนที่ภูมิใจในตัวคุณนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมนะคะ ขอ 5 คำพูด 5 ประโยคนะคะ บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ อาจจะมีความประหม่าความไม่กล้านะคะ เขาเสียใจนะคะ หากว่าบางเรื่องราวเขาโกหกคุณหรือว่าไม่ได้พูดกับคุณตรงๆนะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยได้แสดงออกเท่าไหร่ หรือว่าไม่ได้พูดอะไรเวลาที่คนอื่นพูดถึงคุณนั่นเองนะคะ เขาหวังว่านะคะ ต่อจากนี้เขาจะดูแลคุณทนุถนอมคุณได้มากกว่าที่เคยนั่นเองนะคะ พลังงานของเขานะคะ 4ใบที่ขึ้นมาเหมือนกับรู้สึกผิดในความผิดพลาดในการกระทำของเขาก่อนหน้านี้ เขาดูแลคุณได้ไม่ค่อยดีพอนะคะ หรือว่าอาจจะทำตัวเป็นคนรักที่ยังดีได้ ไม่เท่าที่เขาต้องการนั่นเอง เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้คุณและเขาก็อาจจะยังคิดไม่ได้ ยังไม่โตนะคะ อาจจะเป็นความคิดเนาะ อาจจะไม่ใช่แค่อายุนะคะ แต่อาจจะหมายถึงความคิด ความเข้าใจนะคะ การรู้จักตัวตนของกันและกันก็ได้ ทั้ง 5 ใบที่ขึ้นมานะคะ เหมือนกับว่าเขาพร้อมที่จะเป็นคนรักที่ดีขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ คิดได้นะคะ คิดได้ในเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็มีความเสียใจด้วยนะคะ ในสถานการณ์บางอย่างที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งเขาสามารถทำได้ดีกว่านี้ แต่ว่าเขายังดีไม่พอนั่นเองนะคะ ไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่กล้าที่จะแสดงออกนะคะ โกหกบางสิ่งบางอย่าง ไม่พูดความจริง ไม่ยอมรับความจริง แล้วก็เวลาที่มีใครพูดถึงคุณนะคะ อาจจะทำเป็นนิ่งเป็นเงียบนะคะ ทั้งๆที่คบกันแล้ว หรือว่ารู้สึกดีต่อกันแล้ว หรือว่าเขาอาจจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คนฟัง หรือว่าทำให้คนที่พูดถึงคุณรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นนะคะ เขาน่าจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่เขาเลือกที่จะนิ่งจะเงียบแล้วก็ไม่เอ่ยอะไรออกมานะคะ สถานการณ์ผ่านมาแล้ว แล้วรู้สึกเสียใจในเรื่องราวที่ผ่านมาว่าเขาสามารถที่จะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ เขาไม่จำเป็นที่จะต้องปิดบังนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวหรือว่าคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณเลยนะคะ เขาน่าจะเหมือนกับ กระโจนเข้าไปหรือว่าพูดปกป้องคุณ take care ดูแลคุณได้มากกว่านี้นั่นเองนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวอะไรที่เหมือนกับว่าคุณไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น แล้วมีคนพูดถึงคุณแล้วเขาอยู่ตรงนั้นนะคะ พลังงานเหมือนกับมีความเสียใจที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เหมาะสมคู่ควรกับการเป็นคนรักของคุณหรือว่าปกป้องคุณ ได้ดีเพียงพอ ซึ่งเขาสามารถทำได้ดีกว่านี้นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นคำพูดของเขาที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะ เขาเสียใจในบางเรื่องราวก่อนหน้านี้ แล้วเขาก็พร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองเพราะเขาคิดได้แล้วนะคะ